สวัสดีมิรักแฟนบีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับการไต่หอนะซึ่งจะเป็นการไต่หอสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะซึ่งจะไต่ทีหนึ่งก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าหลังจากเราทำอิจิโกะล่มได้สักระยะหนึ่งแล้วกันนะส่วนคลิปพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นการ คลิปพรุ่งนี้ตอนเย็นก็น่าจะเป็นการสุ่มมุเงสึแล้วก็อาจจะรีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็พร้อมรีวิวเลยนะพรุ่งนี้สุ่มแล้วก็พร้อมรีวิวสำหรับมุเงสึเลยนะเพราะว่านะปัจจุบันผมปั้นมาค่อนข้างสุดแล้วเหลือแค่ อัพ5ดาวแล้วก็ปลุกตื่นอะไรนิดหน่อยนะแล้วก็เปลี่ยนโซแล้วก็ใส่ rune เอา rune แดง ใส่ให้มันครบแค่นั้นแล้วก็พร้อมรีวิวได้เลยพรุ่งนี้ก็น่าจะพลังสัก 200,000 กว่าๆนะโอเคก็ใครรอ <laughs> ก็รอนิดนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ติดตามแน่นอนแหละแล้วก็ไต่หอก็มีคนอยากให้ลองเอาตัวอื่นไป loop นะแต่ว่า มันก็อาจจะเสียเวลาแต่ว่าเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเอา loop เบียคุยะละกันเหมือนเดิมส่วนอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเอาเป็นทาง loop ของเนลดูนะว่า damage มันจะถึง200ล้านหรือเปล่านะโอเคมาวันนี้ไต่หอกันต่อเนลก็ เหมือนเดิม ใส่เป็นเซตเดิมอันจริงเซตเดิมทุกอันอะ ไม่มีอะไรมาก เปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะ เนื่องจากไม่ได้อัด stack ไว้นะวันปกติไม่มีเวลาว่างอัด stack เลย เดี๋ยววันอาทิตย์นี้น่าจะอัด stack พวก Royal Pass ไว้ลงอาทิตย์หน้าหน่อย โอเคอุ่นไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อันนี้ เราใช้อะไรวะใช้อันนี้ขนนกโอเค เสียงหมาเห่าอีกอ่ะ อัดปุ๊บเห่าปั๊บ โอเคใส่ไปถ้าเสียงดังไปขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้ถอดออก แล้วก็ใส่เป็นทางด้านของนี้ แล้วก็ทางด้านของชินจิเหมือนเดิมแล้วเราก็ไปเปลี่ยนทางด้านของป้าเลสสึ ป้าเลสสึ เอา ป้าเลสสึป้าเลสสึโอเค เปลี่ยนทางด้านของป้าเลสสึ เป็นอันนี้ซัวชูรา โอเคมา ไต่หอกันต่อวันนี้ให้ถึง800ก็พอนะ ตัวละครเซตเดิมไป เมื่อวานมีคน เมื่อวานตอน ตีแล้วผมไม่ได้ดูนิดนึงนะก็คือมันมีตอน damage 157ล้านด้วยนะก็คือสูงสุดกว่าตอนปกคลิปที่ผมบอกไป151นะมีคนเห็นไว้อยู่ซึ่งผมก็ไปกดดูแล้วแม่งจริงว่ะแม่ง157ล้านทำไมพลาดไปได้ไงวะสงสัยหมดเนี่ยอ่านเฟซทำอย่างอื่นอยู่นะก็เลย ก็คืออัดไปแล้วก็อ่านเฟซทำอย่างอื่นด้วยก็เลยเบลอๆนะเลยมองไม่ทันโอเคคลิปเมื่อวานจะเป็น157ล้านนะสูงสุดสถิติ เดี๋ยววันนี้ดูกันว่ามันจะสูงขนาดไหนนะ แต่ถ้าเนวอ่ะผมว่ามีโอกาสเกิน200อยู่นะ ulti สักครั้งที่3อ่ะเพราะเนว ulti ครั้งที่3ก็น่าจะแรงแรงมากๆแล้ว ครั้งที่2ของเนวน่าจะเกิน100ล้านอยู่แล้ว แต่ถ้าเนวติดคีย์ทุกตัวผมว่ายังไงแม่งก็แรงกว่านะ มา เบียคุยะ ulti เข้าไป แล้วก็ ulti ครั้งที่3เข้ามา นี่ตุ้มเข้ามา อันนี้จะคีย์ไม่หมด135อันนี้ตัวเดียวแม่ง เอาชินจิก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าจะตายเปล่า โอเคตายอยู่แล้วก็อันนี้ มีคนอยากลองให้ใส่เป็นทางด้านของโซ อะไรโซคีนะโซคีมีโซคีแล้วก็มี เขาอยากให้ใส่เป็นทางด้านของโซคีว่ามันจะแรงกว่าหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test กันก่อนแล้วกันนะไม่ test หรอกเดี๋ยวไต่ดูจริงๆอะว่ามันจะแรงกว่าหรือเปล่านะโซคีมันจะได้เป็นคี damage ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันไหนๆก็น่าจะผ่านชิวๆอยู่แล้วอันนี้เป็นโซแคนดี้นะเพิ่ม Attack 15% บวก Attack แล้วก็เป็นความแกร่งคี25เมื่อ HP เป้าหมายสูงกว่า 80% damage เพิ่มเติม 20% ผมว่าโซคียังไงมันก็ไม่แรงกว่าอยู่แล้วแหละมันความแกร่งคีเท่ากันมันได้แค่อัตราคีผมว่าโซคีเบากว่านะไม่น่าจะต้อง test หรอก เอาเป็นโซอีกอันนึงแล้วกันนะที่คนบอกว่าก๊อตก๊อตกันนะคือจะเป็นโซตึงตานะ โอเคเรามีโซตึงตาอยู่นะ นี่โซตึงตา5ดาว ตรงสายนี่เดี๋ยวเรามาลอง test อันนี้กันถ้าติดคีทุกตัว มันจะแรงกว่าโซอันนั้นหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวจะลอง test เป็นโซตึงตาไปเรื่อยๆแล้วกันนะ damage ของคลิปก่อนอยู่ที่157ล้านคือสูงที่สุดเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะดูกันแต่ว่าบอทมันก็ชั้นสูงขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วบอทมันจะเก่งขึ้น damage ที่ดูดมาได้มันอาจจะเยอะกว่า damage อาจจะทำได้ดีกว่านะแต่ลองดู เพราะ damage บอทมันไม่ได้แบบ test อันเดียวกันอ่ะดูตัวเดียวไม่ไหวต้องกดออกก่อน โอเคไป แต่ปกติแล้วตอน test กับคนกันปกติเขาบอกว่าโซตึงตาแรงกว่านะแต่มันก็กรณีที่แบบว่าคีติดเท่าๆกันนะ สมมติโซแคนดี้คี6ตัวโซตึงตาคี6ตัวน่าจะแรงกว่าอะไรประมาณนี้ โอ้อันนี้ก็ถือว่าคีดีอยู่นะ4ตัว ป้าบโอเค อันนี้มันมีป้าเดสึไง ลดอัตราฟื้นฟูฟูรี่ตัวละครชาย แต่ไม่น่าจะมีปัญหาหรอก ป้าก็ให้ ปั๊บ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  โอเคมา ulti ครั้งที่2โอ้อันนี้ก็ยังคี6ตัวอยู่นะถือว่าโอเคอยู่ อันนี้มา อยู่ที่งินนะถ้างินดู3ตัวก็ถือว่า ulti ได้ต่อ ตอนนี้ full buff ละ6 stack ครบ มาดูมา3ตัวจะได้ test ได้ โอเค3ตัวมาลอง test กันดอกนี้จะเกิน157ล้านหรือเปล่าแต่ว่าต้องกรณีคี5-6ตัว 142 ล้านเบากว่านะ ยังถือว่าเบากว่าโซอันนั้นอีกแต่ว่าเดี๋ยวลอง test ไปเรื่อยกันเผื่อมันจะมีชั้นที่แรงกว่าเพราะเราไม่ได้ test แค่ชั้นเดียวนะ อย่างเมื่อกี้2ตัว50ล้าน6ตัวก็150กว่าล้าน นั่นแหละอาจจะแรงกว่านิดหน่อย แต่ชั้นเมื่อกี้มันน่าจะมีตัวแพ้ทางเยอะกว่าเว้ย ไอตัวชนะทางเราดิ เสียงหมานี่ก็เห่าจังเลยเนาะไม่แน่ใจนะว่าเสียงมันเข้าเยอะน้อยเพียงไหนนะขออภัยด้วยนะ ไม่รู้มันเห่าอะไรของมันตั้งหนา บางทีเที่ยงคืนก็ยังจะเห่านะนอนอยู่สะดุ้งตื่นก็มี โอเคดู3ตัว <laughs> อันนี้ไม่ชัวร์นะว่างินใส่โซขนนกแล้วมันดูดได้ถี่ขึ้นหรือเปล่านะหรือว่ามันอยู่ที่ดวงนะ มีใครลอง test ไหมแล้วลองมาบอกหน่อยดิ โอเคมา แล้วก็เบคุยะต่อ มาอย่างนี้เข้าไป ดูดมา โอเค3ตัวสวยๆ เซนโบซากุระปาดเข้าไป โอเคมา ดอกที่3ใช่ไหม154อันนั้น157ล้านใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอันนั้นคือ157ล้านแรงสุด อันนี้154ก็ยังเบากว่าหน่อยหนึ่งขนาดกรณีติดคีอันนี้ติดคีทุกตัวแล้วนะเดี๋ยวนะขอดู แป๊บ ไม่ อันนั้น157ล้านนะอันนี้154ขนาดติดคีทุกตัวนะและชั้นสูงกว่านะ ทุกอย่างคือโซเซตเดิมเป๊ะๆเลยนะเซตเดิมกับคลิปเมื่อวานนะแต่ damage ห่างหน่อยนึง แต่ก็ถือว่าได้นะถือว่าเป็นการ test แบบมีเราเอาโซที่แบบโซฟรี เอาโซที่หาได้ฟรีมารวมกับโซไอเซนนะแล้วมาลองเล่นดูก็ถือว่ายังเล่นได้นะ กรณีที่แบบว่าใครไม่มีโซแคนดี้นะสามารถเอาโซตึงตามมาได้ส่วนโซคิ ผมว่าเบียคุยะอัตราคีมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องเอาโซคิมาก็ได้เอาโซตึงตามา damage ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ถือว่า damage โอเคเลยนะห่างกับโซแคนดี้ไม่เยอะนิดเดียวเอง3ล้านได้มั้ง ตอนนี้คืออยาก test เนวมากอะต้องรออาทิตย์หน้าก่อน เพราะเดี๋ยวต้องรอปั้น อิจิโกะล่มด้วยแล้วก็หลังจาก ตู้มุเงสึผ่านไปแล้วก็เราจะทำการสุ่มตู้วิจัย ยูริจิ130กว่าล้าน อันนี้มันเป็นตัวละครสายป้องกันมันชนะทางเราเลยโดนเบาไปหน่อย ปั๊บ ถ้าสมมติศัตรูเป็นตัวละครสายทักษะทุกตัวน่าจะแรงกว่า แต่ยังไม่มีอันนี้1 2 3ทักษะ3 attack 3ทักษะ3โจมตี3ชิวๆไป ที่จริงวันนี้จะไต่หอหลัก หอมังกรเอ้ยไม่ใช่หอหลักหอรองหอมังกรนะแต่ว่าไต่ไม่ผ่านนะ280กว่าได้มั้งไม่ผ่าน
仲間の命。
บอทคือแบบแม่งตีแรงมากแล้วทีมเรายืนไม่ไหวเดี๋ยวต้องรอมุ่งเอสือพรุ่งนี้นะเดี๋ยวลองไต่วันอาทิตย์อีกทีนึงว่าจะไหวหรือเปล่า อันนี้ลองชิวๆไปก่อน มา แล้วก็ยิงเข้าไป เฮ้ยถือว่าคีดีอยู่นะ พออันติไปประมาณ2ครั้งแล้วครั้ง เมื่อกี้อันติครั้งที่2ใช่ไหมครั้งที่2ก็คีถือว่าออกดีอยู่นะ ติด6ตัวตลอดเลย ผมว่าเบลพีอาร์มันคีแบบเหลือๆมากจาก stack ด้วยดูดิ156ล้านกว่าๆไม่ถึง157ล้านยังถือว่าเบากว่าคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วแรงกว่านะ โซแคนดี้แรงกว่าแต่ถ้าเราโซแคนดี้มาเนี่ยอาจจะได้สถิติใหม่เหมือนกันนะ <laughs> อาจจะได้สถิติใหม่นะ มา เพราะผมว่าโซแคนดี้ยังไงก็น่าจะแรงกว่า เมื่อกี้156ล้าน8แสน156ล้าน8แสน โอเคดูซะเอ้ยงินวันนี้ทำดีเว้ยเฮ้ย
俺の言葉などいりません。
มา อันนี้มันมีป้ายสื่อนี่หว่า ปั๊บ แต่ไหนมีป้ายสื่อก็จะแบบ ยากๆหน่อยนึง โอเคมา ยิงเข้าไป ดูดเข้ามา โอเคอันติไป
仲間の命を救う。俺の言葉などいりません。
อย่างชิวอ่ะบ้านไอ้เสือรูนแดงครบเนี่ยคือแบบชิวมากโอเคดู3ตัว ไปอ๋อเพราะว่านี่ด้วยแหละ โซลูเคียด้วย เพราะว่าโซลูเคียที่ผมใส่ให้งินด้วยโซลูเคีย อีเวนต์เวลาคนที่ใส่ใช้ ulti skill จะลดอัตราป้องกัน critical ของคู่ต่อสู้ลง เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันลดเท่าไหร่นะนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะที่ทำให้มันติดคีค่อนข้างง่ายนะอาจจะไม่ได้เพราะแบบโซตึงตากับ passive อย่างเดียวเดี๋ยวดู passive ด้วยแล้วกันนะ ดูระหว่างกลางนี่แหละดูไปเลยโอเคอันนี้ แต่ละชั้นจะเพิ่มอัตราคี 10% ก็คือ6 stack เท่ากับว่าเพิ่มอัตราคีไป60 รวมกับพื้นฐานของมัน40กว่าเท่ากับอัตราคีก็เป็น100ละถ้า stack ครบอัตราคีก็101แล้วอะ ไม่แปลกใจเลยทำไมคีแบบขนาดนั้นนะแล้วก็รวมกันนี้ด้วยนี่โซนี้ที่ผมบอกไปนะโซ ลูเคียอีเวนต์ เพิ่ม Attack เพิ่ม Hit Effect 10% 12.5% ให้ฝ่ายเราทั้งหมดนี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะ ไม่สามารถลบล้างได้หลังใช้ Fully Attack ลดอัตราต้านคี 10.25% ฝ่ายศัตรูทั้งหมดต่อเนื่อง2รอบ น่าจะ stack ได้ รวมๆแล้วทั้งหมดงิน ulti 2-3 ครั้งก็ลดไป 30 20-30% รวมกับอัตราคี 100% เข้าไปอีก มันก็คงจะหักล้างกับต้านคีของบอทนั่นแหละ มันก็เลยทำให้แบบโดนคีทุกดอกอย่างนี้นะ ตอนครั้งที่3 ถ้าครั้งที่2ก็มีโอกาสที่จะไม่โดนคีอยู่นะ เพราะ stack ยังไม่เต็ม เนี่ยอย่างตอนเนี้ยอัตราคีของมันอยู่ที่ 60% นะ 40 พื้นฐานแล้วก็รวมกันนี้ อันนี้มีเนลด้วยดูดฟูรี่โอเค ครับที่จริง
仲間の命
โอเคมัน <laughs> เราควรจะใช้
俺
ulti ก่อน แต่ไม่เป็นไร
ランサドール
กันตายแล้วกันนะ เผื่อแบบใช้ ulti ไปแล้วตาย ปั๊บ โอเคยังรอดอยู่ นะ โอ้โหแบบปิ่มหลอดมาก น่าจะตายนะ หมายถึงเราเนี่ยตาย แต่บอทนี่ไม่แน่ใจนะ 154 ล้านก็ยังเบากว่าอยู่ดี โอเค แต่ไงมันน่าจะโดนเลือดไหลตายอยู่แล้วนะ ไม่น่าจะ
仲間の命
รอดหรอก โดน stack เบียคุยะไป 3-4 ครั้งแล้วอะเลือดไหลเบียคุยะน่าจะแรงพอตัวอยู่
ランサドール・ゼルド。
ก็ถือตายแต่ทีนี้แหละ นั่นไง ตาย โอ้โห ดู stack เลือดไหลดิ ขึ้นแบบเยอะมาก เฮ้ย ทำไมวันนี้มันชิลแบบชิลชิลจัดๆเลย ยังไม่ทันจะ15 นาทีเลยจะจบแล้วเนี่ย มา โอ้มีไอเซนด้วย ถ้างินกับเบียคุยะไม่ติด ซีซีก็ น่าจะไหวอยู่ เพราะตัวอื่นยังไงมันได้ ulti แค่คนละครั้งอยู่แล้ว แต่ว่าสองตัวนี้ต้อง ulti หลายครั้งหน่อย
仲間の命を救う
ฮิวมา
言葉などいり
ฮิวติดคีก็มีนะ โอเค แล้วก็อันนี้ไป
ランサドール・ゼル
ไปต่อ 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 แทงเข้าไป โอเค เบียคุยะยังรอดอยู่ ปั๊บ แล้วก็งินดูดมา3ตัว เน้นๆ โอเค จบ 3ตัวก็คือจบแล้ว ปั๊บ มา ดู damage กันครับ จังหวะนี้ ยิงเข้าไป เห็นไหมมันก็ยังมีตัวหนึ่งที่ไม่ติดคีอยู่นะ แปลว่าแบบอัตราต้านคีมันก็น่าจะค่อนข้างเยอะอยู่ ปั๊บ2ตัว70 2ตัว72ล้าน7 3 21ถ้าศัตรูโดนครบทุกตัวตอนอันติครั้งที่4ก็ประมาณ200กว่าล้านนะ220ได้มั้งประมาณ220ล้านนะแต่ว่าส่วนน้อยมากนะที่มันจะอยู่ครบกันจนถึงอันติครั้งที่4ส่วนมากก็ตายกันครั้งที่3นะ ครั้งที่3เอ้ย เดี๋ยวนะ1 2 3โอเคมันตายครั้งที่3แต่ถ้าเนวรออันติครั้งที่3อ่ะผมว่ามันเกิน200ล้านแน่นอนแค่ครั้งที่2มันก็100ล้านแล้วอ่ะ ปกติแล้วมันทบแบบทบหลายเท่ามากดูอย่างเบียโคยะครั้งแรก5ล้านกว่าครั้งที่2 20กว่าพอครั้งที่3มัน100กว่า140 150ล้านเงี้ยแปลว่าเนวครั้งแรก30กว่าครั้ง200กว่า ครั้งที่3ผมว่ามี200อยู่นะ ตอนนี้คืออยากเทสเนวมาก เดี๋ยวรอตอนนั่นแหละโกะล่ม เดี๋ยวต้องสุ่มวันแรกๆด้วยแหละเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาโกะล่มด้วยแล้วก็ เอาปลุกตื่นโกะก่อนส่วนตัวอื่นก็เดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง เอาหลักๆแค่นี้ก่อน ยิงมา ปั๊บ เพราะกิจกรรมนี้กะว่าจะไม่เติมนะเราจะไม่เติมแพ็คเรามีแค่ 40,000 กว่าหยก ก็น่าจะเปิดได้ตัวละครครบแล้วหรือมั้งนะ เพราะฉะนั้นเราไม่น่าจะต้องเติม แค่หยกที่มีก็พอละ ปั๊บ130 กว่า โอเค เพราะว่าตัวละครใหม่2ตัวผมยังไม่ชัวร์นะว่าผมจะปั้นตัวไหนนะ โนเอลไม่ชัวร์ว่าจะปั้นหรือเปล่าแต่ว่านินนี่เห็นว่ามัน buff โกงดีใช่ไหมอาจจะปั้นนินนี่สัก4ดาวนะ 4-5 ดาวต้องดูก่อนพอมุงเงสึก็ต้องทำโกลมก็ต้องทำไอเซนก็อยากทำแต่ว่านั่นแหละงบไม่พอนะ ตัวละครเข้า5ตัวจะให้ปั้นทุกตัวเป็นไปไม่ได้โนเอลกับไอเซนน่าจะไม่ปั้น มุงเงสึก็จะเอาแค่5ดาวนินนี่นี้ขั้นต่ำก็คือ4ถ้า5ดาวจะใส่ rune ได้ต้องดูอีกทีนึงก่อนแล้วก็
言葉に
โกล่มก็น่าจะเอาแค่4-5 ดาวประมาณนั้นนะ โอเคอันติไป หอหงเลเวล20บวก rune แดงป้านี่คือแบบสุดยอดมาก ถ้าบอทไม่ ulti ก่อนก็คือแบบชนะชิลกันมาก มีต่อให้มี 1,000 ชั้นมันก็ตันนะถ้าใช้ trick แบบเนี้ย โอเคต้องใช้นี่ก่อน ต่อให้มี1,000 ชั้นก็ตันนะเอาจริงๆถ้าแบบบอทไม่ได้ตีก่อน
仲間の命。
เพราะบอทหลังๆเนี่ยไม่ต้องเอาหลังๆอะถ้าสมมติชั้น850บอทตีก่อนก็คือยังไงก็ไม่มีทางชนะนะ บอทคือแบบน่าจะตีแบบแรงแบบแรงเวอร์ๆมากอะ โอเคดู2ตัวได้ไหมเนี่ยโอเคได้อยู่2ตัว มาอันนี้ชั้น7อันนี้ชั้น850นะ เอ้ยชั้น800แล้วนี่หว่าเนี่ยไม่ใช่850ได้ไหมไม่ได้ โอเคตัวนี้ ตายปะ ตันใครไม่ตาย น่าจะตายอยู่นะ ตายปะ เออตายตายไปเถอะแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มีโทเซนอันติแนวหลังอีกเวรกรรม รอดปะเนี่ย โหนี่ขนาดโดนดูดมาโคตรเยอะนะตีโคตรแรงเลย บ้าบอโอเค stack ไปเยอะมาก
サドールフェンド。
แล้วก็ทิ่มเข้าไป โอ้ยจัด มา ไม่ขี้ด้วย โอเคชั้น800ได้ ชั้น800ได้อาวุธ SSR นะ มันจะมีชั้นไหนไหมที่แจกอาวุธ UR เนี่ย เฮ้ยแต่ว่า อาวุธ UR เราก็ค่อนข้างเหลืออยู่นะมีอยู่ประมาณ3อันได้มั้ง นอกจากว่ามันจะอัพ ให้เลือกตัวละคร อื่นได้นอกจากที่มันมีอยู่นะอย่างอันนี้ผมก็เก็บไว้อยู่เพราะผมยังไม่ใช้ ตั้งแต่เศษ UR มาให้เปิดได้เนี่ยก็คือไม่เคยใช้เลยยังเก็บไว้อยู่ยังไม่รู้จะเอาตัวอะไรนะเดี๋ยวรอในอนาคตก่อนเผื่อมันจะมีตัวใหม่ๆเข้านะเผื่อจะแบบพวกมุเงสึ โยริจิ ไอเซนดักแด้เข้าแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเลยก็คือแบบยังเหลืออยู่ส่วน UR นี่ก็ไม่ได้ใช้ไอ้ส่วน SSR ไม่ได้ใช้นะเนี่ยมีอยู่400กว่ากล่องกับมีอันเนี้ยอีก9อัน ถ้ามันสามารถส่งให้ตัวละครอื่นได้นะผมจะส่งให้เซิร์ฟ428หมดเลยนะแล้วก็ใครที่รอเซิร์ฟ428นะเดี๋ยวรอสัก วันอาทิตย์วันน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะเพราะว่ารอเลเวล65ก่อนจะได้ตะลุยด่านใหม่แล้วก็เดี๋ยวอัปเดต ID ไปด้วยเลยนะยังไม่ได้เลิกนะเซิร์ฟนั้นนะก็ยังเล่นอยู่ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรจะทำเท่าไหร่ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะเซิร์ฟนั้นอะ มีแต่แบบว่า ตะลุยด่านแค่นั้นแหละโอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วโอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้โอ้สั้นหน่อยนะ20นาทีเองคือแบบ งินทำดีมากอะชั้นเดียวตีครั้งเดียวผ่านทุกชั้นเลย <laughs> โอเคก็หมาเห่าอีกแล้วก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ด้วยทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม